ประกันสังคมยืนยันเงินสมทบชราภาพหรือเงินบำเหน็จบำนาญชราภาพสามารถเบิกได้เมื่ออายุ ห้าสิบห้า ปีและสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนหรือไม่ได้ทำประกันสังคมแล้วนะครับก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นอายุ หกสิบห้า ปีตามที่มีข่าวลือแต่อย่างใดนะครับย้ำนะครับว่าคนที่เคยทำประกันสังคมและอายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปสามารถไปเบิกเงินสมทบชราภาพหรือเงินบำเหน็จบำนาญประกันสังคมของตัวเองได้นะครับเงื่อนไขสำคัญก็คืออายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปและไม่ได้ทำประกันสังคมแล้วนะครับอาจจะเคยทำประกันสังคมนานมาแล้วท่านยังมีเงินสมทบหรือเงินบำเหน็จบำนาญชราภาพประกันสังคมอยู่นะครับก็สามารถไปตรวจสอบได้ที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศนะครับนำบัตรประชาชนไปติดต่อหรือตรวจสอบได้ทางแอป เอส เอส โอ Plus ของทางประกันสังคมนะครับเข้าสองเงื่อนไขเบิกเงินนี้ได้เลยก็คืออายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปไม่ได้ทำประกันสังคมแล้วหรือไม่ได้เป็นผู้ประกันตนแล้วนะครับหากอายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปแล้วแต่ยังทำประกันสังคมอยู่ยังเป็นผู้ประกันตนอยู่ก็ยังเบิกเงินนี้ไม่ได้นะครับแต่เงินก็จะสะสมเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อไม่ได้ทำประกันสังคมเมื่อก็เบิกเงินนี้มาได้